สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
Wènwěr รู้สึกว่าเปิดเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆวะ
เธอจะเร่งจังหวะทำไม
งงมากโอเควันนี้เราจะมา react เพลงของวงรามกายนะคะก็คือก็คือ
อันเนี้ยเป็นวงไทย
เออ
อันนี้เขามีกี่คนรู้ไหม
ไม่ได้นับเลยเมื่อกี้สี่ห้าคนปะเอ๊ะหรือไม่ใช่
อ่าอ่าอันนี้ไม่รู้ไงเออ
เออแต่คือเราอะไปเห็นจากรายการ TPOP
อ่า
ใช่ของ Workpoint แต่เขาว่าปล่อยเพลงมานานจากพักแหละใช่เมื่อกี้บอกค่ายยังค่ายไว้ชื่อค่ายว่าไวไลน์นะคะ
สู้ตาย สู้สู้
สู้ๆไม่ใช่
<laughs> ยังจะเล่นอีกนะ
เออชื่อเพลงว่าตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
ภาษาภาษาอังกฤษ My Teddy Bear
มาเจ็ด แปดโอเค ไป
เออไปเลย
ไปลองฟังดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่แล้วก็
ค่ายเพลงเป็นของเก่ง
ใช่เก่งทัชยาค่ะ
ลงกาพาราได
สี่คนเหรอ
น่าจะสีหรือเปล่า
มีคนมากมายเคยบอกให้ฉันได้ฟังว่าการกอดกันนั้นมันช่างอบอุ่นใจเหลือเกินฉันน่ะได้ฟังก็ยังสงสัยว่ามันจะเป็นจริงๆดังนั้นหรือเป็นเพียงแค่คำกอดฉัน
แย่งอ่ะแย่งเพื่อนอ่ะใจร้ายอ่ะ ว่าคนนี้
คนนี้ดี
หน่อยได้ไหมแบบตุ๊กตาหมี
ดี
ขัดใจอยู่อย่างเดียวนะ
จะทำให้รู้สึกดีทุกวินาทีที่ได้กอด
แต่งหน้าทาตาทาตาทาตาแรงไปหน่อย
กันกอดฉันหน่อยได้ไหมจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
แต่เราไม่รู้ว่าเขามีคอนเซปต์อะไรที่แบบไอ้นี่หรือเปล่านะ
จะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้เสียน้ำตา
เพราะว่าทุกคนเลย
ฉันขอสัญญา
ที่ทาเป็นในทิศทางนั้น
จะไม่ทำให้เธอ
เอ็มวีมีความแบบฟุ้งๆ
นั้นต้องมีน้ำตา โอ้
กอดดินกอดฟ้ากอดป่ากอดภูเขาฉันออกไปกอดทุกสิ่งที่ยังเคยชินกับความเหงาคนหนาวเกิดมาต้องตายบางครั้งก็เหงาไปเขาว่ากอดกันมันจะดีเพราะเป็นวิธีให้เหงาคลาย
ชอบอ่ะ ไอ้คือเขาเป็นแฟนปะ
เขาพี่อย่างร้ายแต่ว่าใจพี่อย่างกว้างและอ้อมกอดทั้งขวา
ในเอ็มวี ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่รู้
ซ้าย
หมายถึงคน
อ่ะ
ขอให้ฉันก็ยังว่างแค่อยากรู้สึกสัมผัสของอัตลักษณ์ของกอดบ้างขอเพียงแค่เสี้ยวนาทีให้มี
นี้นะหมายถึงว่าคนที่เนี่ยเช็ดเนี่ยคือแฟนหรือเปล่า
กอดฉันหน่อยได้ไหม
โอกาสได้กอดบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
แบบตุ๊กตาหมี
อ๋อน้อง
จะทำให้รู้สึกดีทุกวินาทีที่
น้องที่แรป
ใช่
ได้กอดกันกอดฉันหน่อยได้ไหมจะไม่ทำให้เธอเสียใจจะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้เสียน้ำตาฉันขอสัญญา
หรือว่าเขาเคยเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องมีน้ำตา โอ้ จะอยู่เคียงข้างเวลาเธอเหงาจะปลอบ
มีชายชายปะเนี่ย
นั่นดิ
ประโลมเวลาเธอเศร้าจะคอยดูแลเวลาเธอเช้าจะพาเธอบินวนรอบดาวเสาร์มองฉันให้มันเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาถ้าเธอต้องการจะอยู่กับเธอได้ทุกเวลาจะคอย
เหมือนคนมีไอแบบ แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออมีสิทธิ์อะ
นี่กี่เศร้าแล้ว
ปลอบโยนแต่เพียงแค่เธอนั้นพูดมาจะไม่ว่าจะกอดใครให้มากกว่าฉันจะดีกว่าเอง
นั่นดิ
ได้ไหม แบบตุ๊กตาหมี จะทำให้รู้สึกดีทุกวินาทีที่ได้กอดกันกอดฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อ แอบชอบ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ จะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้
อ๋อสีก่อน
เสียน้ำตา กอดฉันหน่อยได้ไหม แบบตุ๊กตาหมี จะทำให้รู้สึก
แต่เราว่าเพลงโอเคแบบฟังได้อีกอะ
ใช่
วินาทีที่ได้กอดกันกอดฉันหน่อยได้ไหม
เพลงสบายสบายเนาะ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ จะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้ เสียน้ำตา
จริงๆน้องเขาหน้าตาน่ารักนะ
ฉันขอสัญญา
ขอเลย อย่าแต่งหน้าอย่างนี้
แต่ แต่แต่งหน้าแรงไปนิดนึง
คือทุกอย่างอะมันโอเคแล้วเว้ย
ทุกอย่างดีหมดแล้วใช่
ขอฉันหน่อยได้ไหม แบบตุ๊กตาหมี
คือแบบ ติดใจอยู่เรื่องเดียวจริงๆอะ
จะทำให้รู้สึกดีทุกวินาที
คือเพลงก็เพราะอะไร
ใช
ที่ได้ก่อดกันกอดฉัน
อย่างเงี้ย
อาจจะแต่ง
หน่อยได้ไหม
อาจจะไม่รู้ว่าอาจตอนแรกอาจจะแต่งเบาแต่พอดิมแสงมันอาจจะดูแบบ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
อาจจะด้วยปรับโทนสีอะไร
จะไม่ทำให้เธอต้อง
เออมันเลย
ต่างๆอย่างเงี้ย
ร้องไห
ดูแบบมันเล้ยดูชัด
อืม
เสียน้ำตา
ก็ก็มีสิทธิ์
ฉันขอสัญญา
น้องเพิ่งมีแค่เพลงเดียวใช่ปะ เมื่อกี้เหมือนปล่อยมาสิบสามกุมภาเห็นแบบ
เพิ่งปล่อยถ้าเพิ่งปล่อยเออ
ก็ปล่อยมาได้สักพักหนึ่งแต่จริงๆเพลงดีเรารู้สึกว่ามันเป็นก็หายากเพลงไม่ได้หายากเขาเรียกว่า เราอาจจะไม่ค่อยเจอเพลงไทยที่ feel แบบสบายๆ
มาสักพักเลยเนาะ
เออแบบฟังได้เรื่อยๆแต่ว่า
อันนี้มันสบายสบายเออ
ส่วนใหญ่อะ เออเพลงเขาเรียกว่าอะไร เพลงประมาณเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเพลงที่อยู่เขาเรียกว่า นอกกระแสแบบว่าบางทีแบบทำเองอะคนที่แบบเขาเปิดช่องทำเพลงเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆอะเพลงโอเคดีฟังได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฉันเพิ่งสังเกต ว่าเอออย่างที่เธอบอกอะน้องเพิ่งปล่อยมา
ใช่ปล่อยมาได้สามสัปดาห์ช่วงกุมภา
ใช่ มาแอบซองอยู่มาแอบซองอยู่ แต่ว่าฉันน่ะรู้จักรู้จักวงอันเนี้ยทศเกิลไงเพราะว่าที่เราดูรายการอันนั้นอะ
อ่าแล้วนี่คือน้องเดย์อะ
ใช่ ร้องได้เปล่าวะ น้อง
แบบว่า
น้องเด
ในเดย์เองอะไรเงี้ย
เดเองแหละอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่น้องเดเดอยู่แล้ว แต่ว่าพูดถึงว่าค่ายค่ายของเก่งทัชยะมีหลายเพลงอยู่นะ
อันนี้มีเพลงปะ หรือเป็นแค่
ลองดูไหมเป็นไลฟ์อะ
อ่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองด
ได้หมด เราจะลองูดูอีกหนึ่งอันนะจ๊ะ
ของน้องรามกายนะคะ
เหมือนเดิม
ชื่อเป็น live performance live perform
เพื่อนเหนอทำไมเพื่อนเหนอทำไมอ่ะ
live performance ไม่ใช่พระเอกไปจ้ะอุ้ยเท่เด้อ
performance เออ ใส่ช็อปมาเลย
เออ
อันนี้เพลงเขาเองปะวะ
ฉันว่าเพลงของเกมแพชยะไม่ใช่เพลงแบบ
ไม่ใช่พระเอกที่เสกอะไรให้เธอก็ได
หรือไม่ใช่วะเพลงน้องเองปะวะ
้ ไม่ใช่ผู้ร้ายที่จะแย่งชิงหัวใจของเธอ
ขอ ขอแอบเซอร์
เป็นคนธรรมดาที่มันหวังดีเสมอ
แต่ฉันนะเป็นคนชอบ
แค่ได้รักเธอแล้วฉันคนนี้จะไม่
ฟังเพลง ช่วงเนี้ย อินเพลงประมาณนึง
เข้าใจมันมีช่วงหนึ่งฉันก็ฟังเพลงแบบว่าของอะไรอะ
รักใคร ฉันอาจไม่ใช่เศรษฐีที่มีเงินตรา
มายาลาอะไรเงี้ยเราเรามีเคย
เออ
เฟ้อมีความรักที่ฉันศรัทธาและตลกมามอบให้เธอไม่อาจเป็นหรือเห็นว่าคล้ายกับชายในฝันที่อยากเจอแต่สัญญาเหมือนลูกผู้ชายว่าใจจะมีเพียง
มีช่วงตอนเรียนอะไรเงี้ยเออที่มันจะช่วงนั้นเราจะติดแบบบางทีก็ติดอิสลิกอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วง อย่างอันเนี้ยเพลงมันก็เป็น feel ที่เราฟังได้
ใช
เธอ
่
และจะเป็นเช่นนั้นตราบนานเท่านาน ในทุกคืนวันมีเธอเคียงข้างฉัน ไม่ต้องกลัวแม้กาลจะเปลี่ยนผันจะไม่มีสิ่งไหนที่มาเปลี่ยนใจ
คนนี้เสียง
ไม่ใช่พระเอกที่เสกอะไรให้เธอก็ได้ ไม่ใช่ผู้ร้ายที่จะแย่งชิงหัวใจของเธอ เป็นคนธรรมดาที่มันหวังดีเสมอ
รู้แต่ชอบอะ
แค่ได้รักเธอแล้วฉันคนนี้จะไม่รักใคร
แต่เรื่องการเต้นน้องน่าจะต้องไอ้นี่กว่านี้นิดนึง
และที่มีก็แค่ใจดวงนี้
ต้องใช้เวลาหน่อย
ความหวังดีขอโอกาสให้ฉันทีนะไม่ต้องการสิ่งใด
แต่ว่าเสียงน้องอะดีทุกคนเลย
แต่ความสามารถโอเคอยู่แบบหมาย
ขอแค่ดูแลใจ ให้กับเธอได้
อืม
ถึงว่า
ไหมแค่ only you my mind
โดยรวมแล้วมัน
เธอแค่ความหมายแค่พูด
มันดีนะ
เออ
ออกไปไม่คิดหรอกเธอก็มาจากใจไม่ใช่ว่าฉันแค่โดน
และยังพัฒนาได้อีก อายุน่าจะยัง
ใช่
หลอกเป็นว่าฉันอาจไม่มีทุกๆนาทีฉันให้เธอไปเปลี่ยนความรู้สึกดีเป็น
ไม่เยอะปะ สิบแปดสิบเก้าได้ปะ
ตามไม่ทันแล้วตอนนี้
ไม่ใช่
แต่ว่าเพลงอ่ะน่าจะเป็นเพลงของตัวเองเพราะว่าใช่พอ search คำว่ารามกายมันก็มีขึ้นแล้ว
ให้เธอก็ได้ ไม่ใช่ผู้ร้ายที่จะแย่งชิงหัวใจของเธอ เป็นคน
อ๋อน้องเขาเดทมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะ
หวังดี
ปีที่แล้วเองอย่าทำเหมือนนานดิ
อืม
แค่ได้รักเธอแล้วฉันคนนี้จะไม่
พูดดู
พูดเหมือนแบบผ่านมาแล้วปีกว่าอะไรเงี้ย
ประมาณ
จะใช้ชีวิตทุกช่วงเวลาเพื่อทำให้เธอนั้นได้รู้ว่าหัวใจของฉันนั้นโคตรมีค่าและอยากจะหาใครเทียบเทียมจะทำให้เธอนั้นมีความสุขจะมีเรื่องร้ายเข้ามา
กันยากันยาหกสาม
กดึกตัวฉันคนนี้จะเข้ามาดึงไม่ปล่อยให้เธอต้องเดียวดายไม่ใช่พระเอกที่เสก
เนี่ยคนเนี้ยเสียงดี
อะไรให้เธอก็ได้
แต่ฉันชอบหน้าน้องอยู่นะ
ไม่ใช่ผู้ร้ายที่จะแย่งชิงหัวใจของเธอ เป็นคนธรรมดาที่นั้นหวังดีเสมอ
แต่ฉันชอบคนนี้ น้องที่เขาแรปอะ ฉันว่าคนเนี้ยถ้าฉันจำไม่ผิดอะหรือคนนี้เอ๊ะ
แค่ได้รักเธอ
อะไรกันครับเนี่ย
นี้จะไม่รักใคร
ไม่รู้เด้อ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
อะแต่ยังหาอายุน้องไม่เจอเลยอะ
แค่ได้รักเธอแล้วฉันคนนี้จะไม่รักใคร
ช่างมันเถอะ ให้มันผ่านไปค่ะ เอาเป็นว่าเพลงของน้องๆดีเราสามารถฟังได้อีก
ดี
เออ
แต่เพลงนี้ไม่รู้ว่า
เพลงนี้จะดูมีความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอาดนตรีไทยเข้ามาตอนแรกถูกป่ะแต่ว่าเพลงแรกที่เราฟังไปเหมือนไม่มีป่ะหรือฉัน
ใช่ใช่ ไม่มีไม่มี
เออมันก็จะดูมีความเป็นป๊อป มากขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าป๊อปมากขึ้นแต่เขาเรียกว่าอะไร มันก็คือจะดูเป็นป๊อปแบบ ทั่วไปอะ
ใช่ใช่
แต่เพลงแต่เพลงติดหูอยู่นะแบบว่าเออฟังได้อีกอะไร
กลับมาฟังได้อะ
แต่อย่างที่บอก เอ็ม วี แรกคือขัดใจอยู่เรื่องเดียว
ขอร้องนะคะคราวหน้า แต่งอย่าแต่งหน้าน้องแรงอาจจะเนาะอาจจะไม่ได้แต่งแรงหรอกแต่ว่าบางทีการดึงแสงอาจจะทำให้ดู แบบว่าอาจจะดึงดึงนิดหน่อยเออ
คือ เพราะว่าโทนโทน เอ็ม วี เพลงแรกมันค่อนข้างฟุ้ง แล้วมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่
ติดฟ้าปะ
แสงเยอะอะ
เออแบบว่าให้มันดูไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องไอ้นี่นิดนึง มีอยู่เรื่องเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้วงไทยนะจ๊ะ
เราจะติดตามน้องต่อไป
เป็นกำลังใจให้น้องๆใช่เพราะว่าเพลงโอเคเลย
ใช่เราชอบนะ
feel แบบเรื่อยๆฟังเพลินๆอะไรอย่างงี้
ใช่ แบบว่าค่ายนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆโทสเกอร์ก็ดี
อ่าเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเราก็มาลองทำ
มา react ใช่
ใช่อ่านะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม
ไลค์
Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย